เอาละครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม Tomนิต มา เมื่อวานนี้มันยุ่งนะครับผมนะ วันยุ่งไม่ได้ลงมาลงหายครับ ยุ่งติดธุระ ไปตลาดแล้วก็ซื้อของแล้วก็ไปงานศพอีกครับนะ งานศพทั้งยุ่งครับ ไม่ได้มาลงหายมาเช่นเดิม มาวันไหนเฮากับพบพ่อกันนั่นแหละเนาะเดี๋ยวมา มาพบหน้าเจอตากันอีกเช่นเดิม นะครับผม อาจจะอ้วนขึ้นนะ ดูพุง <laughs> มา วันนี้วันอาทิตย์เนาะก็ไม่มีล่าหุ้น อาจจะเป็น วี ไอ พี ล่าหุ้น วี ไอ พี ไปเนาะ ล่าหุ้น วี ไอ พี เด่นล่าหุ้น หนึ่งกับหกครับ จัดไป ล่าหุ้น หนึ่งกับหก เขาแล้วก็หยุด วิธีเล่นก็ง่ายๆเนาะ ไม่เข้าก็บวก ทบๆกันไปครับ ได้แล้วก็หยุดทั่วไปเนาะ เบสิก มาวันนี้ครับ ฮานอยวันที่ห้า วันอาทิตย์ ห้ามิถุนายน สายรูดสายวิ่งก็ยังให้มันเป็นศูนย์อยู่ครับ รูดศูนย์วิ่งศูนย์จัดไป ศูนย์จับคู่ครับ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ตัวเน้นตัวแดง ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์จับคู่ครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก โอเค สำหรับตัวเด่น ศูนย์กับเจ็ดนะ วันนี้ครับ ตัวเด่น สามฮานอยเนาะ ถ้าเข้าแล้วก็หยุดครับ แนวทางของ Tomนิตเข้าแล้วก็หยุดเด้อพี่น้อง เอาไว้ก่อนเนาะ ไม่มีใครรู้ว่าตัวเลขจะออกอะไร มา ตัวเด่นครับ เจ็ด เจ็ดจับคู่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดหก ตกกันครับ หนึ่งห้า หนึ่งหก ห้าหกครับโอเค ตัวเจาะตัวเด่น จัดไป กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับผม มาจับสามตัว สามศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์ห้า สามศูนย์เจ็ด หกศูนย์เจ็ด ครับผม สามศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์ห้า สามศูนย์เจ็ด หกศูนย์เจ็ด โอเคครับสำหรับแนวทาง ฮานอยวันนี้วันอาทิตย์ อย่าลืมให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด หัวใจมานะคอมเมนต์มา สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมขอให้มีความสุขเฮงๆรวยๆ